มาอยู่ในแบบ Pet Simulator เหมือนเดิม มา มาดูว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปไหม ไม่มีเลย เออ เว้นนี้ครับที่เปลี่ยนแปลง อัปเดตใช่ปะ ตอนเข้ามาเล่นไม่เคยเห็นแบบนี้กันมาก่อนเลย เอ้ย เปลี่ยนใหม่ด้วยเหรียญ ไม่มีเหรียญด้วย นี่มีความนุ่มหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ มีอะไรบ้าง มีแต่ เรนโบว์กล่องสมบัติ อันนี้คืออะไร ไปดิครับปิ้วโหยผ่าน อุ้ย อุ้ย รู้แล้วโอ้ขอกลับไปที่เดิมก่อนเวิลด์ ไม่ไม่ได้กดล็อกเก็บ เกาะไหนเลยนะ เพชรตอนนี้ล้ำหน้าไปก่อนแล้ว มี monster ไข่ไหม ไม่เหมือนกับตอนแรกครับที่ยังไม่ยุ่งอะไรเลยป่าราบ เต เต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 นะ ต่อไปแล้วผมผมจะทำการฟาร์มเลเวลไปเรื่อยๆนะ ใน Pet Simulator นะครับผม นะฟาร์มไปเรื่อยๆอย่างน้อยก็ได้เงินนะครับผมอย่างน้อย นะ เดี๋ยวเขาไปไกลกันหมดแล้ว นะ มานะไปไกลกันหมดแล้ว ตัวเองยังถึงนี่เลยอาจจะมีคนเริ่มต้นบ้างนะแต่ก็ไม่มี เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมไม่มี ต่อไปจะมีการเล่น bot slash เพิ่มเติมนะครับผมเพราะว่า ตอนนั้นผมก็ไม่ยังไม่ได้เล่น bot slash เลยนะจนถึงปัจจุบันนะครับผม ก็ยังไม่ได้เล่น bot slash เลยนะครับผม ใครอยากเล่นนะครับผม ตามมาดะ <laughs> พูดผิดตามมาดูได้ที่ เอฟ อาร์ เอฟ อาร์ ขีดสองทุ่มนะครับผมหรืออาจจะไม่มีเลยก็ได้นะครับผม พิมพ์เลย เอฟ อาร์ ขีด นะอย่าลืมสมัครด้วยนะครับ เอฟ อาร์ ขีด นะหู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  ดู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 มาต่อไปครับผม เราก็จะทำการขึ้นไปบน เรนโบว์สีฟ้ากันนะครับผมว่ามันจะมีอะไรบ้าง ไปดูกันเออกล้องไหนเนี่ยตอนนี้ เรา โคตรเยอะ เดี๋ยวเราค่อยสู้ครับ อี พี หน้า เดี๋ยวเราต้องเป็นโปรให้ได้ก่อน เขาเป็นโปรแล้วตอนนี้ ลงมาเนี่ย ลงไม่ได้ฮะ ก็ ฆ่าตัวตายไม่ได้ต้องรอก่อน ปิ้วตรงนี้ก็ลงได้ สัตว์เลี้ยงของเราล่ะ ตีข้างบนเหรอไม่ต้องตี โอ้ยกำลังเดินมาครับสัตว์เลี้ยง โอ้โหลงมา เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 ผมจะลงมา ลง Bot Slash เพิ่มเติมในคลิปนี้นะครับผม อ้าวผมก็ลืมบอกไปคลิปนี้เล่นสอง map นะครับ ขอให้มันถึง เขาฟาร์มเงินอีก สามรอบนะผมเดี๋ยวเราก็จะไปเล่นแบบ Bot Slash กันแล้วนะครับผม วันนี้เล่นสอง map เต็มเต็มเลย ไหม ถือว่ายากคลิปดี เล่นสอง map ดีกว่านะครับผมเล่นสอง map ดีกว่า มา อีกสามรอบนะอีกสามรอบเท่านั้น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 เดี๋ยวเร็วเร็ว โว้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  อุ๊ยอะไรอ่ะ โอ้ยได้ตัวนี้เฉย ทำอะไรอ่ะถึงได้ตัวนี้ โอ้ my god ว้าว อุ้ย เอ้า แล้วไปเปิดสัตว์เลี้ยงตอนไหน เดี๋ยวเราก็ทำการเปลี่ยนแมปกันเลยว้าวว้าวว้าวมา แล้วก็มาเริ่มตรงนี้เลยนะ หวังว่ามันจะไม่ไปเริ่มต้นนะ อ่ะมา เฮ้ย เราเซฟมาถึงนี่แล้วเหรอ อ่ะใช่ครับเกาะหลุมเพลิงยังไม่ได้ปลดล็อก มัน easy <laughs> ซีซี select ใช่ไหม select เล่นไม่ใช่ select มาเล่น Bot Slash เพิ่มเติม ไหนๆก็มา Bot Slash เพิ่มเติม คลิปนี้เล่นของแบบนะครับ จะโยนสุดของสังคมใส่ใครครับ มา กลิ้งละกลิ้งอ่ะ หาตัวที่มันมีพลังมากๆก่อน โอ้ฉันเห็นตัวนี้นะ มามาสงสัย พลังน่าจะเพิ่มขึ้นแล้วนะ ซึ่งในในตอนนั้นนะผมได้ปลดล็อกไปแล้วแต่ผม ยังไม่ได้สู้บอสตัวนี้เลย บอสตัวนี้มีพลังเท่าไหร่ มา ดูสิ แน่ผมสู้ได้นะครับ ระดับกลาง มา เชิญ หน้าระดับที่หนึ่งครับ แปดนะพอดีว่ามันอัปเดตใหม่มาใหม่เพราะว่า โอ้ย โอ้ย ผมใช้เวลาอยู่ในนี้ครับ โอ้ โอ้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  นะ โอ้ แปดยี่สิบเจ็ดยี่สิบหกว้าวว้าวว้าวนะ เพราะไงก็เป็น ยังไงยังไงก็ต้องเกือบแพ้อยู่ดี สิบห้าสิบสี่สิบสามสิบสองสิบเอ็ดเร็วๆ monster สิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งแพ้แพ้แพ้ แพ้แพ้บุยบุย นะ ต่อไปนะผมซึ่งเรา ต้องให้ทำให้มันง่ายขึ้นนะผม มาเราจะทำให้มันง่ายขึ้นเลยนะผม โอ้ยอย่าเพิ่งสู้ เดี๋ยวเราก็จะได้ตัวลาวาเร็วนะครับผมถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปนะครับผมลุมเพลิงนะครับผมหรือการเผชิญหน้าต่อไปนะครับผมผมก็จะ <laughs> มาลงในคลิปนี้นะครับผม และเพื่อนล่ะ นะครับผมไม่รู้นะครับผมแต่ต้องพบในอาร์เคดอย่างเดียวนะครับผม ชื่อช่องนี้เหมือนกันไปเลยทั้ง TikTok ทั้ง YouTube ทั้งอาร์เคดนะครับผม ตอนนี้ผมขอรับเพชรก่อน ผมได้อุปกรณ์อะไรบ้างไม่ได้ครับไม่ได้เลย ทุกอย่างต่างจากคราวที่แล้วที่ได้ หัวจัมโบ้จอร์ด <laughs> หลอกเล่นผมยังไม่เคยเล่น Garten of Banban ภาคสองเลย แต่ภาคหนึ่งก็มีนะ ภาคหนึ่งฟรีบน Steam นะ Steam นะผมเล่นมือถือ Steam ที่ไหนล่ะอันนี้ไม่ใช่ Steam นะ Steam มันบนนู่นนะ ถ้าใครอยากดู Bot Slash เล่นกับเพื่อนนะครับผม สามารถย้อนไปดูคลิปเก่าได้เลยนะครับผมได้เลยได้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 เลยเลย ช่วยต้องพลังสองร้อยขอฆ่าตัวตายเอือ โอ้ ติวเอ้ยไม่ได้อัปเกรดอันนี้โอ้ยกดผิด นาน นั่น <laughs> เสียเพชรฟรีๆอีกแล้วเสียเพชรฟรีๆนั่นเสียเพชรฟรีๆไปเลย เสียเพชรฟรีๆไปเลยอ่ะทุกคนเสียเพชรซีซี ฟรีฟรีไปเลย โอ้ เพชรก็เลย แปดสิบหก หลังจากเด้งไปตั้งนานก็เสีย ก็ไม่ฟรีไม่ฟรี confirm ไม่ฟรีนะถ้าใครอยากดู การเล่นกับเพื่อนครั้งใหม่ครับผมก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้นะครับผม เออ หรืออาจจะเป็นตอนสองทุ่มก็ได้นะครับผมหรืออาจจะเป็นวันปิดเทอมก็ได้ครับผมเพราะ เพราะมันใกล้ปิดเทอมแล้วเร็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 วนะครับผม กลาง ชนะไหม ตานี้ขอให้ชนะแล้วกันนะ สุดหมดเลยครับเร็วเร็วเออ ตอนนี้เวลาเริ่มกำหนดแล้วครับ อ่ะมาเดี๋ยวผมจะมาบอกตอนไอ้ monster มันสู้นะครับผม มานะ โอเคเดี๋ยวผมเตรียมก่อน โอเคครับผม คลิป ไม่ทันนะหุ่นยนต์หุ่นยนต์พักก่อนได้ไหม อ่าไม่ทันแล้วนะครับผม หนึ่งสองสาม มานะ ซึ่งเมื่อนะผม จะเล่นต่อเมื่อคุณกดไลค์นะผมในคลิปนี้ให้ถึง หนึ่งพันนะครับผมถ้าคุณกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง หนึ่งพัน แล้วก็ ผมจะชวนเพื่อนมาเล่นด้วยนะครับผม หรือใครก็ได้นะผมมากดไลค์ให้ถึง หนึ่งพัน นะเฮ้ยสี่สาม สองเร็วเร็วเร็วหนึ่งศูนย์ ไม่ แพ้ ก็รู้ว่าแพ้แพ้แพ้ไงจะมาบอกทำไมทำไม เฮ้ยอย่าเพิ่งสู้ ไอเทมบูส หมดหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว ก็ตกสู้เหมือนเดิมครับเร็ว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  ตอนนี้ผมมีการ์ดอยู่ครับ มีการ์ดอยู่ต้องสู้ให้ได้ต้องสู้ให้ได้สู้ให้ได้ นะ อืม แล้วในคลิปนี้นะครับผมต้องมีผู้ติดตามด้วยนะผม รวมถึงช่องผู้เพื่อนนะครับผมให้มีผู้ติดตามถึงหกสิบสองคนเหมือนเหมือนกับผมนะครับผมตัวเนี้ย ผมนี้ โอ้ย สรุปว่า <laughs> เลี้ยว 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 เลี้ยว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  ก่อน ก่อน เร็วๆครับสิบ กาก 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 กากมากเลยว่าต้องโง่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  กากโคตร โอ้โห หมอม ต้องรวมวัดแถวๆนี้โอ้ คุยอะไรอ่ะ หนึ่งพันเกินไม่พอนี่ วะวะ เย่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  เป็นสามร้อยร้อยร้อย ปุ๊บเลย ไปเลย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  หวังว่าจะสู้บอสได้นะ หวังว่า ตัวนี้ผมต้องพัฒนาต่อไปเกี่ยวกับเรื่องอื่นๆอีกมากมาย นะ เพราะว่ามันจะเป็นการทำให้ผม นะ บอกให้เพื่อนสู้ๆนะผมบอกให้เพื่อนสู้ๆนะ ว่า เพื่อนมีใจเยอะที่สุดแล้ว เพื่อนนะ คือแบบ อ่ะคุณไปกดติดตามช่องเพื่อนหรือยังถ้าคุณยังไม่กดติดตามคุณไปกดติดตามเลย ผมนะเดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องเต็มๆให้ฟังนะคะผม จะซึ่งเรื่องเต็มๆนั้นนะคะผมเป็นความผิดพลาดนะเดี๋ยวผมจะทำคลิปหลังจากคลิปนี้ไปนะคะผมหรือคลิป ข้ออะไรผิดพลาดนะคะผม เดี๋ยวเราก็จะมา ทำคลิปกันนะครับหลังจากคลิปนี้นะไม่รู้ว่าผมจะทำวันไหนเดี๋ยวผมจะทำวันปิดเทอมแล้วกันนะครับผมตอนปิดเทอมเดี๋ยวเราก็จะมาไลฟ์สดคลิปนี้กันนะครับผมไม่พลาดครับไม่พลาดไม่พลาด อยากกากนะ เอ๊ะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ ยุยุยุโน่ เหลือนิดเดียว ยง อย่าบอกนะว่าเจอฉันหัวเสา เพชรยี่สิบก้อนจะทำอะไรได้ ฆ่าตัวตายก่อน เอือ มามากดเบอร์เบอร์นี้มา อ่ะเอาไปเลย นิดเดียวอีกนิดเดียวเท่านั้นนะครับที่เราจะสู้บอสได้ เดี๋ยวเราก็จะเดินทำการ เดินไปก่อนอุ๊ย อุ้ยอุ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ยผมรู้แล้วครับผมรู้แล้ว เขียนนี่เลี้ยวนี่ นี่ นี่เดี๋ยวผมถอดก่อนครับผมถอด นี่ นี่ผมได้หัว ผมได้หัว ผมได้หัว ไปหมดเลี้ยวครับในทำอะไรเอ่ย นี่ผมหัวไหนอุ้ยจริงด้วยครับ แต่แขนข้างขวาไม่มีเงินนะครับผม จะได้ ผมไม่ได้แขนข้างขวาแต่ได้จะแขนข้างขวา อุ้ยกดไลค์ดิ ได้เพิ่มอีกเหรอ นะตอนนี้เราก็มี ประมาณ สาม หนึ่งเจ็ดห้าจุด สี่ห้า เอ็ม นะครับผมตอนนี้เริ่มง่ายแล้วครับ มาเราจะมาดูว่าเราจะสู้ได้ไหมบุยบุย <laughs> ยังไม่บุยบุยนะครับผมเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าจะสู้ได้ไหมไป go stop stop ดิ stop สิบสี่ยี่สิบสามยี่สิบสองยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสิบเก้าเก้า เจ็ดสิบหกสิบห้าสิบสี่สิบสามสองเอ็ดสิบ เก้า เย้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  เย้ จ่ายจ่ายจ่ายวงในที่สุดเราก็ได้ปลดล็อกโซนาว่า เขาร่วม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  เดี๋ยวเรายังไม่ปลดล็อกครับเดี๋ยวเราจะมาเข้าร่วมมันนี้ก่อนดูเลย เก็บเงินเก็บเงินเก็บเงินนะ ไม่มีเวลาแล้วครับตอนนี้นะครับผม จะปิดไลฟ์ไม่ใช่จะปิดคลิปวิดีโอนะครับผม แล้วถ้าผมปิดคลิปวิดีโอนะผมผมจะไปไลฟ์สดต่อใน แอป Arcade นะครับผม ใครจะตามก็ไปตามเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปไลฟ์สดในแอป Arcade กันนะครับผม นะครับผมเดี๋ยวผมจะมายินดีต้อนรับท่านผู้ชมอย่างนี้เลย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 นะครับผม นะเดี๋ยวเราก็ทำมาทำกันเลยแล้วเรื่อง ว้าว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  ว้าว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  เวลาไลฟ์สดของเราไลฟ์จะหมดเลยนะครับผม ก็จะหมดแล้วนะครับผม นะ นะ เวลาไลฟ์สดของเราเนี่ยเวลาอัดคลิปวิดีโอของเราใกล้จะหมดแล้วนะ ใกล้หมดแล้ว ปรากฏว่าเราได้คะแนนประมาณนี้ ปลดล็อกมา ว้าว แล้วตัว แล้วตัวนี้เดี๋ยวผมต้องสละตัวหนึ่งออกคือตัวนี้ ไอเทมพิเศษก็คือนี้อันนี้นะ ว้าวมา เวลาก็ใกล้จะหมดแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปดูโลกหลุมเพลิงกัน อู้ยังไม่ทันเลยเลย นะครับผม ได้ชิปไปแล้วโอเคก็เก็บตังค์ก่อน โอ้ตามนั้นอัปเกรด อัปเกรดอัปเกรดหาอัปเกรดไม่ได้แล้วนะครับผมโอเค นะครับผม นะครับผมโอ้ โอเคจากคลิปนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผม จากคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอคลิปกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย ว้าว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 